ความเป็นมาของ Honda Dax 125 Honda Dax 125 คือการกลับมาอีกครั้งของรถมินิไบค์ระดับตำนานที่เคยสร้างชื่อเสียงไว้ในยุค 70 ภายใต้ชื่อ Dax หรือ ST Series ที่หลายคนจดจำได้จากดีไซน์ทรงแบนคล้าย ดัชชุน ซึ่งเป็นที่มาของชื่อ Dax ที่ย่อมาจากสุนัขพันธุ์ดัชชุนนั่นเอง การกลับมาครั้งนี้ของ Dax 125 ไม่ได้มาเพียงแค่ชื่อเดิมแต่ยังคงเสน่ห์ดั้งเดิมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ตอบโจทย์การใช้งานในยุคปัจจุบัน ทั้งในเมืองหรือแม้แต่การขี่แบบ casual นอกเมือง Honda Dax 125 จึงไม่ใช่แค่การคืนชีพของอดีตแต่มันคือการันตีความใหม่อย่างลงตัว 2. การออกแบบที่โดดเด่นและเอกลักษณ์เฉพาะตัว รูปลักษณ์ของ Honda Dax 125 โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นด้วยดีไซน์เฟรมเหล็กแบบ T-shape ที่เป็นสัญลักษณ์ของรุ่นนี้มาตั้งแต่รุ่นดั้งเดิม การออกแบบยังคงสไตล์วินเทจไว้ได้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าทรงกลมไฟท้ายคลาสสิกรวมถึงเบาะนั่งยาวที่เหมาะทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อน ด้านสีสันก็มีความร่วมสมัยทั้งแดงสดเทาเมทัลลิกและน้ำเงินเข้มแบบ Deep Pearl ซึ่งไม่เพียงแต่สวยงามแต่ยังสะท้อนความเป็นมินิไบค์ที่แตกต่างจากรุ่นอื่นๆ อย่างชัดเจน 3. เครื่องยนต์และสมรรถนะการขับขี่ Honda Dax 125 มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 124 cc แบบ 4 จังหวะ SOHC ระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังขับเคลื่อนที่เหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ระบบเกียร์แบบ 4 สปีดพร้อมคลัตช์อัตโนมัติทำให้ขับขี่ง่ายไม่ต้องใช้คลัตช์มือเหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไป อีกทั้งยังประหยัดน้ำมันอย่างยอดเยี่ยมตามสไตล์ของ Honda ด้วยอัตราสิ้นเปลืองที่สามารถทำได้เกิน 60 กิโลเมตรต่อลิตร Dax 125 จึงเหมาะกับทั้งมือใหม่และคนที่อยากมีรถเล็กไว้ขี่สบายๆแบบไม่ต้องคิดมาก 4. เทคโนโลยีและความปลอดภัยที่มากขึ้น แม้จะดูคลาสสิกแต่ภายในของ Honda Dax 125 กลับทันสมัยไม่น้อยด้วยระบบไฟเลดรอบคันมาตรวัดแบบดิจิทัล LCD ที่แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วระยะทางและระดับน้ำมันระบบเบรกหน้าหลังแบบดิสเบรก พร้อม ABS ที่ล้อหน้าช่วยเพิ่มความมั่นใจขณะขี่บนพื้นถนนที่เปียกหรือสภาพจราจรแน่นหนา ช่วงล่างด้านหน้าแบบเทเลสโคปิก และโช้คหลังคู่ทำให้ขี่ได้อย่างนุ่มนวลแม้จะวิ่งบนถนนที่ขรุขระ ทุกองค์ประกอบจึงช่วยให้ Honda Dax 125 เป็นมินิไบค์ที่ไม่ได้มีดีแค่รูปทรง แต่ยังตอบสนองความปลอดภัยอย่างครบถ้วน 5. เหมาะสำหรับใครและทำไมต้อง Dax 125 Honda Dax 125 เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มองหามอเตอร์ไซค์ที่ใช้งานง่าย คล่องตัวและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจะเป็นวัยรุ่นที่ชื่นชอบไลฟ์สไตล์สายคาเฟ่ หรือคนทำงานในเมืองที่ต้องการพาหนะที่ขี่ง่ายและจอดสะดวก Dax 125 ก็ตอบโจทย์อย่างเต็มที่หรือแม้แต่ผู้ที่หลงใหลในความวินเทจและรถมินิไบค์ที่ไม่ซ้ำใคร รถรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ควรค่าแก่การครอบครอง นอกจากนี้ยังเหมาะกับคนที่อยากเริ่มต้นขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยขนาดที่ไม่สูงไม่หนักและระบบคลัตช์อัตโนมัติที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเปลี่ยนเกียร์ให้ยุ่งยาก